สวัสดีสำหรับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของชาวราศีธนูประจำช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ลัคนาราศีสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน คนโสดคนมีคู่รักที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีครบทุกสถานะ สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า พลังงานหลักของชาวราศีธนูประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ราชินีถ้วยมาเลยใบแรกนะคะ7ถ้วยนะ ชาวราศีธนู ราชินีไม้เท้า 8 ดาบ 9 ดาบ ช่วงนี้จะมีเรื่องเครียด มีเรื่องให้คุณต้องได้วิตกกังวล มีเรื่องให้คุณต้องได้คิดนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ความคิดคุณจะค่อนข้างกระจัดกระจายนิดนึงนะ มีความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนเรามีความวิตกกังวลมากขึ้นกว่าปกติ กลัวความผิดหวัง กลัวการทำอะไรแล้ว มันอาจจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน รู้สึกความคิดที่มันกระจัดกระจาย อยากทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรือมีตัวเลือก มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่เราเองก็ยังมีความลังเลใจนะคะ ยังลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการอันไหนมาก่อนหลัง ความรับผิดชอบก็เริ่มเยอะ ความคาดหวังความกดดันก็เริ่มเยอะ บางทีจะต้องเจอกับปัญหาที่มันยากเกินความสามารถนะคะ หรืออาจจะต้องทนกับปัญหาเดิมๆ ที่บางทีเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณเองก็ ยังไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ หรืออาจจะยังต้องบอบช้ำกับเรื่องเดิมๆนะคะ 9 ดาบ ยังมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้ต้องคิดมาก วิตกกังวลอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ หลายท่านอาจจะมีการกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมาก กลัวไปหมดนะคะ ว่า มันจะไปในทิศทางไหน เป็นความกังวลในเรื่องของอนาคต แล้วก็จะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เราจะเน้นทำอะไรที่มันสบายๆ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเราสบายใจ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถแก้ได้ เราก็จะไม่แก้ แต่ว่าเราก็จะพยายามเหมือนปิดหูปิดตามองข้าม อันไหนที่มันเป็นทุกข์นะคะ เราก็เลือกที่จะปล่อยผ่านมากขึ้น อะไรที่จะต้องเหมือนทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ ที่ผ่านมาเคยปรึกษาเรื่องราวอะไรกับใครก็จะเริ่มเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นนะ ชาวราศีธนูประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้ ก็ยังถือว่ามีเรื่องให้คุณต้องได้คิดมากอยู่ มีเรื่องให้คุณต้องได้เครียดอยู่พอสมควรนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ เรามาดูพลังงานคนโสดกันนะคะว่า พลังงานคนโสดของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย พลังงานของคนโสดนะ พลังงานคนโสดนะคะ ประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้ พลังงานคนโสดมี1ไม้เท้า มี8ไม้เท้า คิงไม้เท้าช่วงนี้น่าจะโฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานหลายท่านมีโอกาสในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ นะคะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่บางทีมันมีความรับผิดชอบหลายเรื่องเข้ามาในเวลาเดียวกันจนทำให้คุณเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดใจให้กับเรื่องความรักเท่าไหร่ ค่อนข้างที่จะปิดกั้นมากๆนะคะแต่จริงๆเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์มากขึ้นนะ ชาวราศีธนูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่เหมือนเราก็เนื้อหอมมากขึ้น กำลังจะมีคนเข้ามาบางท่านก็เจอคนเก่าๆคนที่เคยจีบคนที่เคยเหมือนดูใจก็อาจจะเข้ามาหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เราเจอกันจากการทำงาน นะคะที่ทำให้เราเหมือนได้วนเวียนมาเจอกันคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จีบแบบใช้ความพยายามอย่างหนักมาก นะคะจีบแบบค่อนข้างที่จะจู่โจมมาด้วยความชัดเจนมาด้วยความจริงจังนะคะจริงใจ อยากจะมั่นคงกับคุณจนทำให้คุณเองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับไม่มั่นใจและลังเลในการตัดสินใจบางทีก็ไม่แน่ใจกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเหมาะสมสำหรับเขาไหมเพราะคนที่เข้ามานะคะคนโสดเราอาจจะเจอกับพลังงานของชาวธาตุไฟก็ได้เนาะชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนูด้วยกันเองคนที่อยู่ในที่ทำงานคนที่เขามีหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงมากกว่าคุณหรือว่าคนที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความดูเหมือนกับว่าค่อนข้าง เป็นที่จับตามองของทุกๆคนเป็นคนของสังคมจนเราเองก็เริ่มไม่มั่นใจว่าเราจะเหมาะสมหรือดีพอสำหรับเขาไหมหรือคุณอาจจะกำลังเจอกับรักต่างวัยคนที่มีความแตกต่างกันมากๆไม่ว่าจะเรื่องของอายุนะคะสถานภาพทางหน้าที่การงานหรือรวมไปถึงเชื้อชาติศาสนาอาจจะมีรักทางไกล รักจากโลกออนไลน์รักของชาวต่างชาติเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะJudgment เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอกับรักทางไกลด้วยนะคะหรือว่าเจอกันผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันเคยทำงานด้วยกันเคยประสานงานกันแล้วก็ห่างหายกันไปมีโอกาสที่เขาก็อาจจะกลับมาเปิดใจบอกความรู้สึกดีๆกับคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะจนทำให้คุณเองก็เริ่มเหมือนกับว่าคิดมากเลยก็ได้เนาะกังวลว่าถ้าสมมติเราเปิดใจไปแล้วเนี่ยเราจะถูกเขาหลอกหรือเปล่าถ้าเราพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะเขาจะจริงใจจริงจังกับเราไหมเขาเลือกเราที่เราเป็นเราจริงๆหรือว่าเขาอาจจะชอบในสิ่งที่ เรามีภาพลักษณ์อย่างเดียวหรือแค่ทัศนคติคือคุณกลัวการโดนหลอกจริงๆเนี่ยคนโสดมีเสน่ห์มากๆนะคะมีเสน่ห์แต่ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่า กลัวในเรื่องของการเปิดใจ กลัวความรัก กลัวเจอคนที่ไม่จริงใจ กลัวคนเข้ามาแล้วมาหลอกมาหวังผลประโยชน์นะคะ แล้วก็ยังเหมือนหลายๆท่านเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ move on จากรักครั้งเก่าได้ หรืออดีตเก่ามันยังเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ากลัวกับการที่ถ้าเปิดใจไปแล้วมันจะซ้ำรอยเดิมกับความเจ็บ ความเสียใจที่เราเจอมาหรือเปล่านะคะ และเรายังรู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมันเป็นเซฟโซนมากกว่า ถ้าคุยก็ยังไม่ได้อยากให้จู่โจมเรามากจนเกินไป อยากค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆดูไปก่อน เพราะคนที่เข้ามาเนี่ยคือเขารู้สึกว่าเขาตรงสเปคคุณมาก บางทีคุยกันแค่ไม่ถึง7วันนะคะ ก็อยากจะพัฒนาอยากจะชัดเจนกับคุณจนทำให้คุณเกิดความกลัวนะ คนโสดจริงๆก็จะมีเสน่ห์นะคะเนี่ย เรามาดูคนมีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่นะคะ ประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มี4ดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ ก็คงจะยังนิ่งๆนะ คิงดาบ ส่วนใหญ่คุยกันก็จะเป็นการคุยกันในเรื่องของเหตุผลจริงจัง มีหลักการ สถานการณ์ความรักยังตึงๆนะคะ The Magician เนี่ยการเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะ ให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าคนรัก มี The Devil เกิดขึ้นนะคะ จะต้องระมัดระวังว่าจะมีปัญหาเรื่องคนอื่น ญาติพี่น้อง มือที่3 รักสามเศร้า หน้าที่การงานเพื่อนฝูง ที่เขาให้ความสำคัญกับอย่างอื่น จนหลงลืมความรู้สึกของกันและกันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยรักของคุณมันยังตึงๆ สถานการณ์ยังตึงๆนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ทะเลาะกันด้วย ทะเลาะกันความไม่เข้าใจกัน ความเหมือนกับ หึงหวงนะคะ การจับผิดกันมากจนเกินไป จนทำให้บางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงที่เราเองก็รู้สึกเริ่มเบื่อหน่ายกับความรัก แฟนหึง แฟนหวง แฟนจับตามอง แฟนจับผิดมากจนเกินไป บางทีจะทำอะไรมันไม่มีความเป็นอิสระ นะคะ เราก็ในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้เข้าใจเราอย่างลึกซึ้งจริงๆ เหมือนในช่วงเวลาที่ผ่านๆมา แฟนเก็บไปคิดเล็กคิดน้อย เก็บไปคิดมาก บางทีเนาะ ช่วงนี้อะค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องได้เข้ากับสังคมเยอะ อาจจะมีงาน มีกิจกรรมที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนหนึ่ง ทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานเป็นทีม เจอผู้คนมากมาย แฟนก็เริ่มจับผิดมากขึ้น หรืออาจจะเหตุการณ์สลับกันก็ได้นะคะ การที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญต่อกันมากๆ มันเกิดความน้อยใจ พอน้อยใจปุ๊บก็ไม่ได้มีโอกาสในการเปิดใจพูดกัน เพราะคุณก็เริ่มรู้สึกเบื่อกับการที่จะต้องมาทะเลาะ รักในช่วงนี้มันก็จะนิ่งๆตึงๆนะคะ นิดนึงเนาะ สำหรับชาวธาตุไฟ โทษทีค่ะ ชาว ราศีธนู The Empress นะคะ แต่ใครที่กำลังรอคอยการมีลูกมีบุตรมีบริวารเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะ The Devil ถึงแม้เราจะทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง หากใครอยู่ไกลกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ใกล้กันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้พร้อมเกี่ยวกับการมีลูกมีบุตรมีบริวารช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่มันจะเกิดความสมบูรณ์มีนะคะ มีสัญญาณใจอะไรบางอย่างที่มาเป็นข้อผูกมัดทำให้คุณสองคนเนี่ยกลายเป็นครอบครัวที่มีความมั่นคง มีบ่วงนะคะ มีภาระที่ผูกพันต่อกันมากขึ้น 8 เหรียญ 1 ถ้วยนะ ก็ยังไม่เห็นถึงการเลิกลานะคะ ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกัน ถึงแม้ว่ามันจะตึงกัน มีสถานการณ์ตึงเครียด แต่สุดท้ายคุยกันนะคะ หรืออาจจะง้อกัน มันก็ได้มีเวลาดีๆร่วมกันนะคะ ได้เหมือนปรับความเข้าใจกัน ได้เข้าอกเข้าใจกัน สุดท้ายเราก็คุยกันดี ก็ยังคงเป็นความรักที่ยังมีความสบายใจ ยังเป็นความรักที่ต่างฝ่ายก็ยังหวังดีต่อกันอยู่นะคะ ยังจะไม่ได้มีอุปสรรคจนถึงขั้นที่ทำให้คุณสองคนเลิกกัน มันก็จะตึงๆ แต่ตึงเสร็จ เราก็จะมีเกณฑ์ได้เปิดใจในการคุยในการเคลียร์กันมากขึ้นนะคะ ใครที่กำลังอยู่ไกลกันอยู่เนี่ย ช่วงแรกๆเราอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่มีเวลาให้กัน แต่พอสุดท้ายแล้วนะคะ ความนอย ความน้อยใจ ความนิ่งเงียบหายไป ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเริ่มกลับมาประเมินมากขึ้น เริ่มกลับมาสนใจกันมากขึ้นนะคะ ก็กลับมาเสมอต้นเสมอปลายกัน สุดท้ายก็ยังไม่ได้ว่าจะได้เลิกลานะ รักก็ยังลงตัวนะคะ รักก็ยังดี แล้วก็ยังจะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรในความรักความสัมพันธ์ของคุณ เรามาดูสำหรับคนที่ความรักไม่ชัดเจนกันหน่อยไหมนะคะ ชาวราศีธนู รักที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สี่เหรียญ The Empress 8 ดาบนะคะ แล้วก็เด็กถ้วย รักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเอาจริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็อาจจะยังเอาแน่เอานอนกับความรู้สึกไม่ได้ หลายๆท่านคุยกับพลังงานของชาวนะคะ ราศีกรกฎพิจิกมีนนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังคุยกับรักครั้งเก่าที่เราเพิ่งจะกลับมาเหมือนเปิดใจในการปรับความเข้าใจกันใหม่ แล้วตัวทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ยังมีความกล้าๆกลัวๆกับการเปิดใจยังมีความไม่มั่นใจต่อกัน ในการพูดคุยเนี่ยนะคะ มันก็เป็นช่วงที่เราเองก็อาจจะยังไม่ได้มั่นใจว่าเขาเนี่ยจะดีพอไหม หากจะต้องกลับมาแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่ นะคะ หรือหลายๆท่านเนี่ยนิ่งๆเงียบๆหายๆคุยกันแบบเหมือนกับมันมีระยะห่าง หรือคุยกันแบบไม่ได้เต็มที่ไม่ได้ใส่ใจกันเท่าที่ควร ถึงเวลาก็อาจจะคุย หรือช่วงเวลาที่หายก็หายไปจนทำให้คุณเองเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับไม่ค่อยจะมั่นใจนะ แต่ก็ยังพยายามที่จะให้โอกาสกับการคุยกันในครั้งนี้อยู่ แล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองอยู่เช่นเดียวกัน The Devil นะคะ ในพลังงานช่วงนี้เนี่ย ใครที่ไม่ชัดเจนก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ คนที่เข้ามาบางทีเขายังต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณแค่นั้นนะคะ ผลประโยชน์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเรื่อง 18 บวก หรือว่าคุณอาจจะสามารถช่วยเหลืออะไรบางอย่างได้ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะเข้าหาคุณก็เป็นไปได้นะ มันมี The Lover นะ ยังไงก็ต้องระวังว่าที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นเพราะว่าปัญหาความสัมพันธ์ของคุณมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของรักสามเศร้าด้วยไหม ปัญหาเรื่องมือที่3ด้วยหรือเปล่า ชัดเจนนะ สำหรับชาวราศีธนูกับรักที่ไม่ชัดเจนนี้ ปัญหาเรื่องครอบครัว ปัญหาเรื่องระยะทาง ระยะห่าง ใครคนใดคนหนึ่งก็ยังรู้สึกสนุกกับความยังไม่ต้องการการผูกมัดอยู่ ยังต้องการเช็คเรตติ้ง เขายังมีใครคนอื่นที่ยังเป็นตัวเลือกอยู่ในใจนะคะ กับรักครั้งนี้บางทีความไม่ชัดเจนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับมีบุคคลที่3ที่เข้ามาทำให้เราอาจจะต้องเสียใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ มองเห็นว่าในช่วงตุลาคมนี้เนี่ยหลายท่านนะจะเริ่มมีน้ำตากับความรักที่ไม่ชัดเจน เริ่มรู้สึกเสียใจ เริ่มรู้สึกเหมือน ไม่อยากที่จะคาดหวัง แต่ว่าความรู้สึกเราเองอาจจะด้วยยังอ่อนแอจนยังไม่สามารถที่จะ move on ออกจากเขาได้ บางทีก็ต้องระวังการตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันจะทำให้คุณต้องยอมจำนนกับความรักในครั้งนี้แบบทรมานหัวใจด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะ หรือชอบในการทำนายยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้สวัสดีสำหรับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนู หากต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะแปะลิงก์รายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้น จะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ